การลดอาการปวดจากการทำงาน แค่เรารู้จักนั่งถูกวิธี สุขภาพก็จะดีได้ การนั่งในท่าที่ถูกต้อง สุขภาพจะดีได้อย่างไรนั้น เกิดจากการที่กระดูกกล้ามเนื้อ ข้อต่ออยู่ในแนวที่เหมาะสม ทำให้ร่างกายไม่ต้องทำงานหนัก อวัยวะต่างๆ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อวัยวะในร่างกาย รวมทั้งระบบประสาท ก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเช่นกัน ลองตรวจดูในแต่ละวัน เรานั่งในท่าทางที่ถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันดีกว่านะคะ การที่ท่าไม่ถูกต้องมักจะเกิดจากหลายๆสาเหตุร่วมกัน ในปัจจุบันมีปัจจัยที่ทำให้ท่าทางผิดปกติไป เช่น การที่เราใช้เวลาดูทีวีมากเกินไป ชีวิตการทำงานนั่งบนโต๊ะทำงาน หรือต้องขับรถบ่อยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สาเหตุแรก การยกของหนักด้วยท่าที่ไม่ถูกต้อง การยกของหนักโดยออกแรงยกเต็มที่และรวดเร็ว หรือด้วยวิธีการที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้เกิดข้อแพลง เอ็น หรือกล้ามเนื้อฉีกขาดได้ สา สาเหตุที่สอง การบาดเจ็บจากการกระทบกระแทก การลื่นล้มบนพื้นที่เปียก หรือถูกกระแทกโดยวัตถุที่มีน้ำหนักมาก อาจทำให้กระดูกหัก หรือเกิดอาการเนื้อเยื่อรอบๆฉีกขาดได้ และสาเหตุสุดท้าย ท่าทางที่ไม่ถูกต้องในการทำงาน เช่น พื้นที่ในการทำงานออกแบบไม่ถูกต้อง ลักษณะนิสัยในการทำงานไม่ถูกต้อง ทำงานในท่าทางเดียวติดต่อกันเป็นเวลายาวนาน เมื่อเรารู้ถึงสาเหตุแล้ว เราควรปรับเปลี่ยนท่าทางในการทำงานให้ถูกต้อง โดย หนึ่ง ใช้ท่านั่งและท่ายืนที่เหมาะสม ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และอยู่ในท่าที่สมดุล และยังช่วยให้ลดแรงบริเวณกระดูกสันหลังด้วย สอง หลีกเลี่ยงการอยู่ในท่าใดท่าหนึ่ง ติดต่อกันเป็นเวลายาวนาน ให้เปลี่ยนท่าทางเป็นระยะระยะ สาม การใช้แรงยกหรือเคลื่อนย้ายสิ่งของ ใช้อุปกรณ์หรือเครื่องช่วยเพื่อลดการใช้แรงในการยกของหนัก ใช้ท่าทางและกลวิธีที่ถูกต้องในการใช้แรงยกของหนักมาก ใช้คนงานหลายคนในการยกของใหญ่และหนักมาก สี่ การหมุนเวียนหน้าที่รับผิดชอบ ผลัดเปลี่ยนการทำงานในตำแหน่งหรือหน้าที่ต่างๆกันเป็นครั้งคราว เพื่อลดการทำงานในลักษณะเดิมที่มากจนเกินไป
คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม เมื่อใช้คอมพิวเตอร์นานๆ เมื่อยหลัง เมื่อยคอ ตาพร่ามัว ปวดข้อมือ อาการเหล่านี้บ่งบอกถึงท่าทางที่ผิดในการใช้คอมพิวเตอร์ ความสูงของเก้าอี้ทำให้นั่งได้เต็มก้น เมื่อยืนข้างเก้าอี้ ข้อพับเข่าจะอยู่เหนือเบาะเก้าอี้พอดี หรือสูงกว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ฝ่าเท้าวางบนพื้นได้เต็มฝ่าเท้า นั่งแบบสบายๆ นั่งหลังตรง และพิงพนักพิงเต็มหลังพอดี ความสูงของโต๊ะที่วางคีย์บอร์ด ควรอยู่ระดับข้อศอกเมื่อปล่อยแขน ระดับสายตาที่มองไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์ จะอยู่ส่วนบนของจอภาพ และห่างกันประมาณ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร การวางมือเพื่อพิมพ์คีย์บอร์ด ข้อมือควรจะตรง และความสูงของข้อมือจะอยู่เหนือคีย์บอร์ดเล็กน้อย ไม่โก่งสูงหรือต่ำจนเกินไป การวางมือในการใช้เมาส์จะใช้ข้อมือที่ตรง และไม่โก่งหรือต่ำจนเกินไป หากมีที่วางข้อมือจะช่วยให้สบายข้อมือมากขึ้น เรื่องเล็กๆแค่นี้คุณก็ทำได้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
รู้จักปรับเปลี่ยนท่วงท่า รู้จักออกกำลังกาย รู้จักยืดหยุ่นร่างกายเท่านั้น สุขภาพก็ดีแล้ว อย่ามองข้ามปัญหาเล็กๆใกล้ตัวในวันนี้ เพราะนั่นมันจะก่อให้เป็นปัญหาใหญ่ในวันข้างหน้า